ถ้าขืนคนยังโวยวายอีกคำเดียว ฉันเนี่ย จะมัดเท้าคุณด้วย
กล้าเหรอ ฉันกล้าได้ยังไง ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะปล่อยฉัน ปล่อยฉันฉันบอกให้ปล่อย
นี่นะคุณนาย ที่เป๊ะทุกระเบียดนิ้ว
ยายบ้านเจ็บไปหมดแล้วนะ ไป
นี่คุณฉันมัดเท้าคุณจริงๆนะ
เธอไม่ต้องมาสงสารฉันหรอก แก้มันให้ฉันแล้วก็จะไปไหนก็ไปเลยไป
ถ้าคุณสงบได้แบบนี้ ฉันก็จะแกะให้ แต่ เราต้องตกลงกันก่อนว่าคุณจะไม่โวยวายอีก ตามใจนะคะ ถ้าคุณอยากอยู่ในสภาพแบบนี้ก็ตามใจ
เดี๋ยว ฉันหยุดโวยวายแล้วก็ได้ ฉันเงียบแล้ว
อย่าตุกติกนะคะ คุณต้องดื่มค่ะ คุณจะปล่อยให้ตัวเองเมามายแบบนี้ไม่ได้นะ คุณลืมแล้วเหรอ ว่าคุณก็ยังป่วยอยู่
นี่เธอต้องไปแล้วเหรอ
พาอยู่เป็นเพื่อนก่อนก็ได้นะคะ
ฉันมันก็คงเป็นได้แค่ ตัวภาระ ที่ทำให้คนอื่น จำใจต้องอยู่ด้วย เธอจะไปไหนก็ไปเลยปะ
พาเก็บเหล้าออกไปหมดแล้ว คุณลุกไปก็ไม่เจอหรอกค่ะ คุณหยุดดื่มได้แล้ว
เธอจะมาห้ามฉันทำไม ปล่อยให้ฉันตายไปเลย เธอก็ยิ่งจะสบายใจไม่ใช่เหรอ
พาสบายใจแล้วไงคะ ญาติคุณล่ะเพื่อนคุณอีก ไหนจะคุณศิวาลูกชายคุณ เขาจะสบายใจไหม ที่คุณตาย
นี่เธอแช่งฉันเหรอ ทำไม ทำไมนะ ทำไมไม่ใครอยากอยู่กับฉันเลย เธอรู้ไหม ว่าวันก่อน ฉันดีใจมากเลย ที่ฉันได้ไปดินเนอร์พร้อมหน้าพร้อมตากันพ่อแม่ลูก หลังจากที่มันกี่ปีมาแล้วก็ไม่รู้
ก็ดีแล้วนี่คะ
เหรอ เธอคิดว่าคนอย่างสามีฉัน มีแก่ใจที่จะพาฉันไปดินเนอร์นอกบ้านอย่างนั้นน่ะเหรอ ยิ่งคิด ฉันก็ยิ่งดูไร้ค่า
พอเถอะค่ะ คุณอย่าพูดอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกไม่ดีเลย ขึ้นไปพักข้างบนไหมคะ เดี๋ยวพาไป
เธอไม่ต้องมาสงสารฉัน เธอไม่ต้องมาเสแสร้งละ ไป เธอจะไปไหนก็ไป